สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีวันวิสาขบูชานะคะ วันนี้ก็มาเวียนเทียนกันนะคะ ตอนนี้ คนเยอะเลยเวียนเทียนเลย นี่ก็เวียนเทียนเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะเอาธูปแล้วก็ เอาดอกไม้มาวางไว้ตรงต้นโพเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คนเยอะมากตอนนี้
เขียนไม้ลงเนี่ย เขียนไม้ลง
ก็เรากำลังจะปักธูปแล้วก็เอาดอกไม้ไปวางนะคะ เพื่อนๆทุกคนไปเวียนเทียนกันหรือเปล่าคะตอนนี้ก็นี่ก็เวียนเทียนเสร็จแล้วนะคะ ก็เวียนเทียนแล้วก็จะได้มีความสุขนะคะ ครอบครัวจะได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็รู้สึก อะไรดีๆจะได้เข้ามานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวเอาธูปไปปักแล้วก็เอาดอกไม้ไปวางก่อนนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนวันนี้ก็มีความสุขนะคะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย